พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้พลไม่ได้มาคนเดียวครับพลมากับน้อง QP นะฮะอย่างที่ทราบกันในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราแจกไปแล้วนะครับตุ๊กตา QP บินตรงมาจากญี่ปุ่น3ตัวนะครับใส่ชุดเชฟวันนี้ QP ใส่ชุดเชฟแอบจูงเพื่อน QP ใส่ชุดไทยมาต้อนรับวันสงกรานต์นะครับแจกกันอีกเช่นเดิมนะครับ3ตัวที่นี่ที่เดียวพลพรรคนักปรุงนะครับตุ๊กตา QP บินตรงจากญี่ปุ่นกติกาจะเป็นยังไงบ้างต้องคอยฟังช่วงท้ายของรายการครับและสำหรับเมนูอาหารที่พลจะทำในวันนี้ครับเป็นเรื่องของซุปครับ ซุปหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นอาหารเบาๆที่ทานก่อนมื้ออาหารใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจะทำซุปที่สามารถทานเป็นอาหารจานหลักทานและอิ่มสบายตัวสบายท้องได้นะครับจะเป็นซุปอะไรสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันครับ สำหรับเมนูซุปเมนูแรกนะครับเราจะมาทำซุปผักแบบอิตาเลียนครับหรือ Minestron ครับวันนี้ผมจะทำให้เป็นอาหารจานหลักเลยโดยการที่เราสามารถเพิ่มเส้นพาสต้าลงไปได้ด้วยก่อนอื่นผมจะใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นน้ำมันสำหรับคนรักสุขภาพนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติอย่างวิตามินอ e แล้วก็ oryzanol อยู่จำนวนมากนะครับดังนั้นจึงทำให้ผมมั่นใจได้ว่าเขาดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับผมใช้ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะผัดหอมและก็ผัด มะเขือเทศเข้าด้วยกันนะครับอันนี้หอมสับประมาณครึ่งลูกครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราใช้ มะเขือเทศนะครับที่ขนาดใหญ่ๆอย่างนี้เป็นมะเขือเทศเนื้อนะครับ เราก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็หั่นเป็นเต๋าๆอีกทีหนึ่ง สำหรับสูตรนี้ผมใช้ celery สักประมาณ2ต้นละกันนะครับ เราก็หั่น celery เป็นท่อนๆนะครับ ใช้มันฝรั่งสัก1ลูกละกันนะครับแครอทนะครับที่เราต้องหั่นก็ใช้1หัวเช่นกันนะครับ หัวหอมของผมได้แล้วครับผมใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะครับปรุงรสด้วยเกลือนิดหนึ่งนะครับเอาล่ะสำหรับตัวกระทะใหญ่นะครับที่เดี๋ยวเราจะทำซุปนะครับตอนนี้ผมก็จุดไฟ ผมจะเอาผักทั้งหมดนะครับที่ชิ้นใหญ่ๆลงไปผัดนะครับซึ่ง ผมเลือกที่จะผัดกับเนยนะครับจะได้มีความหอมด้วยก็ใส่เนยลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ส่วนนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมะเขือเทศเขาจะนิ่มแล้วก็ออกเป็นครีมๆนะครับเอาละครับพอมะเขือเทศเป็นครีมนะครับผมใส่กระเทียมกระเทียมนี้เป็นกระเทียมแบบเม็ดกลีบใหญ่นะครับเป็นกระเทียมสับใส่ลงไปสักประมาณ1ช้อนชาครับสำหรับอันนี้นะครับพอเนยเริ่มละลายดีร้อนแล้วนะครับผมใส่ผักทั้งหมด3อย่างลงไปเลย ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ มะเขือเทศบ้านเราบางทีรสชาติเข้ามาไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับเราต้องมีตัวช่วยครับผมเลือกใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ที่สะอาดใสปลอดภัยมั่นใจมาใช้ในการทำอาหารนะครับเอาละครับเพราะอย่างน้อยว่ายังไงก็ตามเราต้องมั่นใจเรื่องคุณภาพนะครับใช้ประมาณสัก1ช้อนชานะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมจะใช้ช่วยในเรื่องของสีนะครับแล้วก็รสชาตินะครับให้เข้มข้นมากขึ้นนี่ครับเราใช้มะเขือเทศเข้มข้นครับ1ช้อนโต๊ะนะครับหรือประมาณ3ช้อนชานั่นเองนะครับ ผมใส่ลงไปผัดกับผักเลยนะฮะให้หอม แล้วก็ตอนนี้พอแล้วนะครับอันนี้นิ่มแล้วนะฮะผมก็ใส่รวมไปด้วยกันเลยเอาละครับแล้วก็ผัดด้วยกันครับท่านผู้ชมฮะ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มที่เติมน้ำซุปแล้วนะครับวันนี้ผมใช้ซุปไก่นะครับเราค่อยๆเติมลงไปทีละนิดก็ได้นะครับ เวลาที่เราทำซุปเราต้องช้อนฟองครับท่านผู้ชมให้ซุปของเราสีสวยหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมใส่ใบกระวานแห้งลงไปสักใบ2ใบก็ได้นะครับ ส่วนที่เหลือมีอะไรอีกล่ะครับนี่ครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราจะทำซุปจานนี้ให้เป็นอาหารจานหลักเพราะฉะนั้นเราควรจะมีเส้นเลยไปนิดหนึ่งเส้นพาสต้าก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับแต่วันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยเขามีส่วนผสมของผักโขมแล้วก็มะเขือเทศอยู่ด้วยเห็นไหมฮะเป็นหลายๆสีเพราะว่านอกจากเราจะได้อร่อยแล้วเรายังได้คุณค่าที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้ซุปผมนะครับเราต้มมาประมาณสัก10กว่านาทีแล้วท่านผู้ชมควรจะเอามันฝรั่งนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สุกยากที่สุดขึ้นมาเทสดูนิดหนึ่งแล้วเอามีดเสียบลงไปนะฮะตอนนี้เขายังแบบว่า สุกประมาณครึ่งหนึ่งได้แล้วนะครับก็คาดว่าอีกสักประมาณ 7-8 นาทีก็จะสุกดีแล้วนะครับดังนั้นผมก็พร้อมแล้วนะครับที่จะใส่พาสต้าไปเลยก็ใส่สัก100 กรัมก็พอแล้วนะครับและหลังจากนี้นะครับเราก็จับเวลาไปตามที่เขาบอกไว้ที่หีบห่อเลยนะครับ7 นาทีครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมเส้นพาสต้าของผมเดี๋ยวอีกประมาณ2 นาทีสุกแล้วนะครับตอนนี้เราก็ใส่ดอกกระหล่ำลงไปได้นะฮะ แล้วก็ใส่ถั่วแดงนะครับผมใส่สักประมาณเศษ1/4ถ้วยละกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราก็ใส่พาสเล่ที่สับแล้วลงไปให้หอมนะฮะปรุงรสด้วยพริกไทยอีกนิดหนึ่ง เอาแล้วล่ะซุปเราก็จะได้สีสันสวยงามนะครับ เท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็ตักใส่จานสวยๆนะครับ อันนี้ก็ได้ 2-3 จานนะครับท่านผู้ชมก็มื้อหนึ่งสบายๆเลยสำหรับครอบครัวนะครับเสร็จแล้วครับซุปผักแบบอิตาเลียนนะครับ Minestron ครับ ทานซุปผักแบบอิตาเลียนไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีอีกจานหนึ่งนะครับอันนี้เป็นซุปเหมือนกันผมจะทำซุปข้าวโพดนะฮะแต่ซุปอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำขนมปัง Crouton เพิ่มขึ้นมาทำให้เขาสามารถเป็นอาหารจานหลักได้เหมือนกันทานและอิ่มท้องนะครับในการทำขนมปัง Crouton นะครับเดี๋ยวพลจะเอามารวนบนกระทะก่อนแล้วกันนะครับกระทะวันนี้ที่พลใช้เนี่ยเป็นกระทะ non-stick นะครับเคลือบผิวลื่น 4 ชั้นด้วยกันนะครับแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมฮะที่เขาเป็นลายๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า marble coating นอกจากนั้นเขายังมีนวัตกรรมของ เซรามิกอลลอยนะครับอันนี้เนี่ยคือนวัตกรรมที่จะทำให้เขาป้องกันการขีดข่วนแล้วก็ทนทานต่อการขีดข่วนได้ดีขึ้นนะฮะเพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราซื้อ non-stick มาใช้ใช่ไหมครับบางทีเราใช้แป๊บเดียว non-stick หลุดเนี่ยเราก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่รุ่นนี้เรียกว่าทนจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงรสของเรากันก่อนดีกว่านะครับผมใช้เนยประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับพาสเล่สับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับกระเทียมเม็ดใหญ่ๆนะครับเราอาจจะใส่ลงไปสัก1กลีบขนาดกลางๆแล้วกันนะฮะผมใช้เครื่อง garlic press นะครับเป็นเครื่องแบบบดกระเทียมนะฮะแบบง่ายๆหลังจากนั้นก็จุดเตานะครับละใช้ไฟต่ำๆนะครับเดี๋ยวให้เขาค่อยๆละลายไปส่วนขนมปังที่ผมใช้ ง่ายๆเลยท่านผู้ชมใช้ขนมปังที่เขาตัดขอบมาแล้วนะครับอันนี้เป็นขนมปังขาวที่ปราศจากคอเลสเตอรอลที่สำคัญเขาอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็แคลเซียมนอกจากนั้นก็ยังมีใยอาหารด้วยนะครับเอาละครับผมใช้ประมาณ4แผ่นแล้วกันนะฮะแล้วเราก็มาหั่นเป็นเต๋านะครับ เรียบร้อยละมาดูส่วนที่เป็นเนยกับกระเทียมแล้วกันเดี๋ยวผมเร่งไฟนิดหนึ่งที่ผมเอาไปผัดกับเนยก่อนนะครับเพื่อเราอยากให้เขาซึมเข้าไปทั่วๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบให้แห้งอีกทีหนึ่งพอเขาละลายดีนะครับผมก็ใส่ขนมปังลงไปหมดเลย สมมุติเราอยากให้มีรสเค็มๆนะครับใส่เกลือด้วยก็ได้นะครับ แล้วล่ะครับอันนี้ก็คือว่าเนยเขาซึมเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบในตู้แล้วกันผมตั้งเตาอบไว้แล้วที่ประมาณ140นะครับเราจะอบสักประมาณ10นาทีนะครับให้เขากรอบๆ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวซุปของเราเลยแล้วกันนะครับใช้เนยประมาณสัก3ช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับผัดหอมใหญ่ให้หอมนะครับหอมใหญ่เราใช้เศษ1/4ลูกสับเป็นอย่างนี้นะครับเล็กๆครับท่านผู้ชมผัดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำซุปด้วยนะครับท่านผู้ชมซุปเนี่ยท่านผู้ชมจะใช้เป็นซุปอะไรก็ได้แต่วันนี้ผมใช้ซุปสำเร็จรูปเลยสะดวกนะฮะอันนี้เป็นซุปไก่นะครับ รสชาติเขามาแบบดีทีเดียวค่อนข้างเข้มข้นนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะใช้เป็นสำเร็จรูปแล้วสัก1ถ้วยนะครับแล้วก็ผสมน้ำอีกสัก1ถ้วยละกัน เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน มาแล้วครับหอมใหญ่หอมแล้วนะครับเราใช้แป้งทั้งหมด2ช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม ผัดให้แป้งสุกดีกลิ่นแป้งจะได้หมดไปแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่นมลงไปนะครับนมผมใช้นมธรรมดานี่แหละนะครับ200 มิลลิลิตรนะครับ ช่วงที่ใส่นมเราใส่ทีละนิดไม่งั้นเดี๋ยวนมเป็นก้อนแล้วตียากนะครับ หลังจากนั้นผมเร่งไฟแล้วนะครับท่านผู้ชมผมใส่น้ำซุปน้ำสต๊อกที่เตรียมไว้2ถ้วย เดี๋ยวเราคอยพักสัก2นาทีนะครับให้เขาเดือดดีก่อนครับเอาละครับท่านผู้ชม ก็เดือดดีแล้วจริงๆนะครับ เช่นเคยนะฮะท่านผู้ชมทำซุปทำน้ำสต๊อกทำน้ำแกงอะไรก็ตามหมั่นช้อนฟองนะฮะแล้วก็มีถ้วยน้ำไว้อันนึงมันจะได้หลุดง่ายๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวส่วนต่อมาที่ผมจะใส่เป็นครีมซุปข้าวโพดอันนี้เป็นแบบที่มาสำเร็จรูปเป็นกระป๋องนะครับส่วนประกอบของเขาเนี่ยในนี้นอกจากมีข้าวโพดแล้วเขามีน้ำเขามีเกลือมีอะไรปรุงรสมาด้วยนะครับนอกจากนั้นเขามีแป้งข้าวโพดอยู่ในนี้ซึ่งเลยทำให้เขาเหนียวนะฮะ1ถ้วยครับ คนให้เข้ากันดี เดี๋ยวเราคอยสัก15นาทีนะครับ แล้วสุดท้ายเติมเมล็ดข้าวโพดเข้าไปอันนี้เขาเป็นแบบต้มสุกมาแล้วที่เหลือก็คือปรุงรสแล้วครับท่านผู้ชมปรุงด้วยเกลือนะฮะ ใส่พริกไทยแล้วแต่คนชอบนะครับคนซุปของเราให้เข้ากันท่านผู้ชมเห็นไหมเนื้อว่าเขาเข้มข้นขึ้นเอาแล้วล่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูขนมปังของเรากันก่อนแล้วกันนะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรนะฮะจัดจานให้สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็ขนมปัง Crouton นะครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมซุปข้าวโพดง่ายๆกับ Crouton อร่อยๆมีรสของกระเทียมด้วยนะครับเอาละครับกำลังคอยกันอยู่ใช่ไหมครับว่าใครจะได้เป็นเจ้าของน้อง QP ในชุดไทยนะครับ3สายแรกโทรเข้ามาช่วยบอกพลนิดเดียวเองนะครับว่าวันนี้2เมนูที่เราทำไปเมนูไหนที่มีส่วนประกอบของน้ำส้มสายชูกลั่น 5% นะครับง่ายไหมครับโทรเข้ามานะครับตามหมายเลขที่ขึ้นบนหน้าจอส่วนสูตรของวันนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะแวะเข้าไปได้ที่ www.polfoodmafia.com เอาละครับพรุ่งนี้เรากลับมาซุปกันต่อครับวันนี้สวัสดีครับ